ผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่กันทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าบางคนก็จะตั้งใจเรียนให้พ่อแม่มีความสุข บางคนก็ไปช่วยพ่อแม่ขายของอะไรมาเนี่ยครับของผมก็จะแบบว่าหลาย ๆ อย่างหน่อยครับ ต้องทำงานโรงเรียนต้องอย่างนู้นอย่างนี้เป็นเด็กดีอะไรมาเนี่ยครับ
ใครสร้างเป็นสิ่งเป็นครั้งสุดท้ายไม่ได้เธอฉุกเฉินนับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่
เรื่องมันเป็นแบบนี้สัปดาห์นี้กับดิฉันศรสวรรค์ ภู่วิจิตรนะคะ พาแฟนเพจ Ch7HD News มาที่นี่ค่ะ เยาวราชค่ะ ไม่ได้มาซื้อทองนะคะคุณขาแล้วก็ไม่ได้ชวนรับประทานอาหารนะคะ แม้ว่าจะน่าทานก็เถอะ นี่จะมาตามหาเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กในยุคนี้เลยนะ เขาเล่นดนตรีเปิดหมวกแล้วอยู่ดีเนี่ย มีว่านธนกฤษมาแจมนึกออกใช่ไหม
เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ
เดี๋ยวตามหาการตอนนี้น้องเขาเล่นอยู่แถวๆนี้แหละ มาเลยค่ะคุณขา ดูซิเทียบหน้า เป๊ะเวอร์อุ๊ยสวัสดีค่ะติวเตอร์อยู่ในคลิปใช่ไหมกับพี่ว่าน ถูกต้องตัวเป็นๆหรือเปล่าลูก
ใช่ครับ
ปลื้มเลยมะคือแบบเราเหมือนกับว่าวันหนึ่งเนี่ยพอมีกระแสขึ้นมาแล้วเราแบบเป็นที่รู้จักมีคนมากรี๊ดอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีครับเมื่อก่อนทำเพลงไปไม่มีคนฟังเลยครับ ตอนนี้ก็มีคนฟังแล้วครับ
ทำเพลงเมื่อก่อนคือแบบ
ร้องเพลง cover อะไรเงี้ยครับ
เฉยมาก
ใช่ครับไม่ค่อยมีคนดูครับ
พอออกกับพี่ว่านเท่านั้นแหละ กระแสมา FC ก็มาด้วยใช่ไหมเห็นมีเปิดไลน์กลุ่มด้วย
ใช่ครับมีเปิดไลน์กลุ่มด้วยครับ กลุ่มไลน์สแควร์ครับเข้ามาคุยพูดคุยกันได้ครับ
อ๋อคิดว่าทำไมเขาถึงติดตามเราเขาถึงชอบเราอะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ อย่างแรกที่คนไม่ติดตามผมคือเขาอาจจะยังไม่รู้จักผมด้วยแหละครับพอพี่ว่านมาเหมือนมาโปรโมทให้ผมร้องเพลงของเขาสักท่อนหนึ่งนี้เขาก็เหมือนกับว่าเออเด็กคนนี้มันก็น่ารักดีอะไรประมาณนี้ครับ
แล้ววินาทีที่พี่ว่านมาหาเราแล้วมาร้องเพลงคู่กับเรา ตื่นเต้นมาเอาจริงๆแบบตอนนั้นน่ะ
ก็คือตอนนั้นนะผมยืนเล่นตรงนี้เลยครับแล้วพี่ว่านอ่ะแล้วเขาก็ขี่มอไซค์อ่ะมาตรงเนี้ยผมก็โบกมือให้เขาเขามาจอดตรงนี้เลยครับแล้วผมก็
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับแล้วผมก็บอกว่า สักเพลงไหมพี่ว่านเขาก็บอกว่าได้ดิแล้วเขาก็ปีนข้ามตรงเนี้ยมาครับแล้วเขาก็มาร้องตรงนี้เลยครับตามที่เห็นในคลิปครับ
เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิมติวเตอร์ one two
พี่เขาใจดีด้วยมากเลยครับตื่นเต้นด้วยครับพูดอะไรไม่ค่อยออกครับแต่พี่เขาก็แบบว่าเออเล่นไอ้สบายๆนะอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วจากตรงนั้นมันทำให้เรามี เรียกว่ามีแรงบันดาลใจหรือว่าเรา happy กับ moment 5 นาทีนั้นใช่ไหม
ใช่ครับรู้สึกดีมากเลยครับบอกว่าตอนคือผมไม่อยากเป็นนักร้องแบบที่เป็น นักร้องมานานแล้วครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนมาฟังผมผมก็เลยบอกว่าผมเลยไม่บอกเอ๊ะหรือมันทางนี้มันไม่เหมาะกับเราจริงๆแล้วเนี่ยจนพี่ว่านเขามาร้องแล้วคนเข้ามาฟังคนเข้ามาชมมันเยอะเออร้องน่ารักอะไรเสียงน่ารักดีอะไรประมาณนี้ก็เลยเหมือนว่าเออมันก็ทำให้เราแบบ อยากกลับมาเป็นนักร้องอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะว่าเอ๊ะเราเล่นดนตรีเปิดหมวกเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ประมาณม.1 เทอม2ครับ
ม.1 เทอม2หัดเองเลยมั้ยเนี่ย
ใช่ครับหัดเองครับใน ฝึกใน YouTube ครับ
เรียกว่าไม่ได้เรียนดนตรีใดๆแต่เล่นเองแล้วพี่สังเกตเนี่ย ปกตินักดนตรีเขาอาจจะมีเนื้อมีดูโน้ตดูอะไรอันนี้ไม่ต้องดู
ไม่ดูครับไม่ดูครับมันเหมือนกับว่าเพลงที่เราฟังครับ เราก็ฟังทุกวันอยู่แล้วครับแล้วเหมือนกับว่าเราเล่นอะเราก็แบบว่าเล่นไปตามเสียงที่เราร้องครับมันก็จะแบบบางทีก็จำเนื้อจำคอร์ดได้มันก็เล่นได้ตลอดเลยครับเหมือนกับว่าเราเป็นคนฟังเพลงเยอะด้วยแหละครับ เพราะว่าแม่เป็นคนชอบฟังเพลงครับ
แล้วในการที่เรามาเล่นเปิดหมวกแบบนี้จริงๆก็คือ6 ปีเต็มๆนะที่เรามาเราถือว่าเป็นอีกคนนึงอ่ะที่ช่วยเหลือครอบครัวฮะว่ากันตรงๆแบบนี้เราเองเรามีความภาคภูมิใจนะในฐานะที่แบบเราเป็นลูกชายคนนึงอ่ะเนาะ
ก็ภาคภูมิใจแหละครับแต่ว่า ก็อย่าลืมว่าเราก็เป็นเด็กมัธยมคนหนึ่งครับเราก็มีงานที่ต้องทำมีลงการบ้านต้องเรียนหนังสืออะไรประมาณนี้ครับบางทีถ้าเด็กคนอื่นมาเจอแบบผมก็อาจจะแบบเหนื่อย อะไรเนี่ยครับแต่ว่า ผมสบายๆครับมีเพื่อนแล้วก็มีครอบครัวให้กำลังใจครับอยู่ตลอดครับ
มันทำให้เราขับเคลื่อนทำให้เรารับผิดชอบทุกๆอย่างไปได้ใช่ไหมแล้วจากตรงนี้เนี่ยเป้าหมายของเราต่อไปคืออะไร
เป้าหมายของผมนะครับก็คือน่าจะ ตอนนี้ถ้าไม่เตรียมตัวเข้ามหาลัยก็จะ ร้องเพลง cover ลง YouTube ประมาณนี้ให้แบบว่าให้คนรู้จักเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับให้คนเข้ามาฟังเยอะขึ้น
และการเข้ามหาวิทยาลัยตอนนี้เราตั้งเป้าไปที่ไหนจ๊ะ
คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
หนูขา พี่เป็นนิสิตที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์ค่ะรุ่นพี่หรือเรียกว่ารุ่นแม่ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเข้าไปได้เนี่ยนี่จดมานะ คุณพี่รุ่น26พี่รหัส33แต่ถ้าหนูเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นรุ่น57รหัสจะเป็น64นี่รุ่นพี่นะ อยากเข้านิเทศจุฬาเลยนะตั้งใจขนาดนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือผมเคยมาเดินกรุงเทพกับแม่แต่เด็ก
จ้ะ
แล้วเหมือนกับว่าเห็นที่เนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็ถามแม่ว่าเออที่นี่ที่ไหนโรงเรียนเหรออะไรมาเนี่ยแม่ก็บอกเออก็เหมือนกับว่าคนที่เรียนจบม.6 มาก็ต้องมาเรียนแบบมหาลัยอะไรแบบเนี้ยเรียนที่แบบเนี้ยซึ่งที่เนี่ยมันคืออันดับหนึ่งของประเทศเลยนะอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็อยากเข้ามานานแล้วแต่ผมก็ค้นหาตัวเองมาตลอดว่าเออมันเหมาะกับคณะอะไรนะจนมารู้ตัวตอนม.4 ว่าเราเหมาะกับคณะนิเทศนะเพราะว่าเราเป็นคนชอบเป็นเด็กกิจกรรมเป็นเด็กที่แบบว่าชอบถ่ายภาพโรงเรียนอะไรมาเนี่ยครับ
การที่เรามาร้องเพลงต่างๆเนี่ยตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เนี่ย มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมที่บางทีเราอาจทำให้เราท้อบ้างอะจ๊ะ
ก็มีหลายอย่างครับอย่างบางที่ไปเล่นคนแม่ค้าอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบเราเขามาบ่นอะไรวันนี้หรือจะไปลมฟ้าอากาศ
นี่ไงตอนนี้ไงฝนตกอยู่เนี่ยอะไรกันเนี่ย
อะไรประมาณนี้ครับตอนนี้ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราท้อถอยหรือว่าแบบไม่อยากเอาไม่อยากมาเล่นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ จริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าชอบมาเปิดหมวกมากเลยครับชอบจริงๆผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินซะส่วนใหญ่ผมอยากให้แบบคนมายืนดูผมร้องแค่นั้นเองครับถ้าผมจะเป็นศิลปินผมก็อยากจะแบบให้คนอ่ะเขารู้จักผมแค่นั้นครับ
ก็คืออยากที่จะสานฝันเราเรื่องของการเป็นศิลปินแล้วกันเนาะแต่ว่าผลพลอยได้ก็คือเราเป็นคนนึงแหละเห็นว่าเลี้ยงส่งน้องเรียนด้วยเนาะโอ้ย
ใช่ครับ
ความปลาบปลื้มความดีใจที่แบบเราก็ถือว่าเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่กันทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าบางคนก็จะตั้งใจเรียนให้พ่อแม่มีความสุขบางคนก็ไปช่วยพ่อแม่ขายของอะไรมาเนี่ยครับของผมก็จะแบบว่าหลายๆอย่างหน่อยครับต้องทำงานโรงเรียนต้องอย่างนู้นอย่างนี้เป็นเด็กดีอะไรมาเนี่ยครับ
ยอด ก็ต้องชื่นชมเลยนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามผลงานของติวเตอร์เนี่ยตอนนี้ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
มี Facebook นะครับชื่อติวเตอร์เยาวราชภาษาอังกฤษครับแล้วก็มี IG ชื่อติวเตอร์ _mnsw ครับแล้วก็เป็น YouTube นะครับ ชื่อติวเตอร์มนัสวีภาษาอังกฤษเหมือนกันครับหรือจะเป็นใน TikTok ก็ได้ครับ
นี่ค่ะ คุยกับน้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังความสุดยอดของน้องนะคะ ผู้ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องติวเตอร์ในวันนี้นะคะ คุณแม่กบสวัสดีค่ะ ชื่นใจแทนคุณแม่เนาะแบบลูกชายมีความสามารถแล้วก็ทำทุกอย่างทุ่มเทให้กับครอบครัวเก่งมากๆเลยนะคะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะเขาสนใจเรื่องของการเล่นดนตรีเปิดหมวกแล้วก็มีความสามารถอย่างนี้นานแค่ไหนแล้วอะคะ
ก็เขาเพิ่งเริ่มหัดเล่นตั้งแต่ตอนม.1 เองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงที่หัดเล่นน่ะ แม่จำได้ว่าเขาอะเล่นเป็นเพลงเดียวนะคะ ในจุดเริ่มต้นครั้งแรก
หนึ่งเพลงหากิน
1 เพลงยังเพี้ยนด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้ว
เออ
พอดีเราเจอคนเปิดหมวกแถวบ้านน่ะค่ะเป็นเด็กปวช
ค่ะ
เราก็คุยกันว่าถ้าติวเตอร์เล่นเก่งแล้วอะติวเตอร์ก็สามารถไปเปิดหมวก เพื่อหาเงินค่าขนมหรือทุนการศึกษาเองได้ แม่ไม่คิดว่าเขาลุกขึ้นออกไปเปิดหมวกในวันนั้นเลยค่ะ
โอ้โฮคือคิดแล้วทำเลย
ทำเลย
แล้วในคืนนั้นเขาได้เงินกลับบ้านเท่าไรคะ
280 บาทค่ะ 1 เพลงวนไป 2 ชั่วโมงค่ะ
ชื่นใจเนาะ แล้วจากนั้นก็คือ1ม.1จนถึงม.6ติวเตอร์ทำแบบนี้สม่ำเสมอเลยใช่ไหมคะ
เปิดหมวกเกือบทุกวันนะคะพี่ยกเว้นวันฝนตกกับวันที่เขาป่วยไม่สบายค่ะ
ค่ะ เขาถือว่าอย่างน้อยว่าเขามีทุนการศึกษาของตัวเองแล้วก็
ก็น้องสองช่วยน้อง2คนด้วยค่ะ มีน้องอีก2คน
ไม่ได้ช่วยแค่ตัวเองยังช่วยน้องอีก2คนด้วยโอ้โฮคุณแม่สุดยอดจริงๆเลยคุณแม่ค่ะแล้วในส่วนของครอบครัวเองเนี่ยนะคะในครอบครัว เล่นดนตรีกันบ้างไหมหรือว่าเขาหัดมาจากไหนอะคะ
พ่อกับแม่ไม่เป็นดนตรีเลยค่ะ แล้วก็ติวเตอร์ไม่ได้เรียนดนตรีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีฐานะมากมายเขาฝึกเอาจากยูทูบค่ะ
ค่ะ คุณครูยูทูบฝึกจนได้เป็นแบบนี้แล้วน้องเขาไม่ต้องดูโน้ตดูอะไรเลยเหรอคะ
แม่เคยสงสัยนะคะว่าทำไมติวเตอร์ไม่ดูคอร์ดเลย เขาบอกว่าเขาเทียบเสียงจับคอร์ดตามหลักคณิตศาสตร์ค่ะ
โอ้เก่งเลขอีก
ก็ประมาณนึงค่ะ
แล้วเขามาเล่นดนตรีแบบนี้แล้วการเรียนต่างๆความรับผิดชอบของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ก็ยังอยู่ในเกณฑ์3กว่านะคะ
โอ้
แล้วก็ม.6 ก็ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนให้เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนสิงห์สมุทรปีการศึกษานี้ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะ
ชื่นใจชื่นใจจริงๆเพราะว่าอย่างอายเองก็เป็นแม่เหมือนกันแล้วเราเห็นแบบเด็กอายุขนาดนี้นะเขาทำอะไรด้วยตัวเองได้ทำมาหากินได้ช่วยเหลือครอบครัวได้นะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะแต่อย่างที่บอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เขาก็เหนื่อยมากค่ะก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่อะค่ะแต่เราก็คุยกันว่า เราติวเตอร์เขามีความฝันนะคะ เราก็มีหน้าที่สนับสนุนแต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอะเหนื่อยกว่าปกติแล้วติวเตอร์ก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นทั่วไปพอเลิกเรียนเขาก็ต้องออกมายืนที่ตลาดในแต่ละที่อะค่ะ
แต่ก็อยากมองเห็นความสำเร็จของเขาเป้าหมายคุณแม่อยากให้เขาทำอาชีพอะไรยังไงเป็นนักร้องอะไรอย่างงี้ที่เขาต้องการไหม
เขาอยากเป็นนักร้องนะคะแล้วจริงๆแล้วลึกๆเขาอยากทำงาน แบบประมาณเบื้องหลังแบบว่าตัดต่อเพราะตอนนี้เขาก็ชอบเรื่องถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเกินความคาดหมายแล้วค่ะแค่ติวเตอร์ เป็นที่รู้จัก ก็ถือว่าสำหรับครอบครัวเราก็ถือว่ามากมากพอแล้วค่ะค่ะ
ค่ะมองเห็นความสำเร็จของเขาอยู่แล้วนะเพราะว่าดูเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความรับผิดชอบและที่สำคัญก็คือเขาคือกำลังอีกกำลังหนึ่งของครอบครัวที่ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะอยากให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆทางนะคะ สู้ๆนะคุณแม่เนาะค่ะเดี๋ยวยังไงต้องขอกำลังใจจากน้องติวเตอร์นะสำหรับแฟนเพจที่ติดตามอยู่แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องของโควิด-19
ค่ะ
อยู่เนี่ยทำมาหากินลำบากเดี๋ยวขอเพลงให้กับน้องเดี๋ยวให้น้องร้องเพลงให้ดีกว่านะคุณแม่นะโอเคเดี๋ยวไปขอเพลงกันดีกว่าจ้า
ได้ค่ะ
เพื่อให้กำลังใจ คนที่เขากำลังเหนื่อยกำลังท้อโดยเฉพาะช่วงโควิด-19 แบบนี้จัดหนึ่งเพลงจากติวเตอร์จ้าเพลงไหนจ้า
มีเพลงหนึ่งที่พ่อผมชอบมากครับชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับคือเพลง Live and Learn ครับ ของบอยโกสิยพงษ์ครับ
โอเคนะคะอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันนะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายนะคะกับเพลง Live and Learn นะคะของน้องติวเตอร์นะคะแล้วสัปดาห์หน้าเรื่องมันเป็นแบบนี้เราจะไปเกาะติดใครไปดูเบื้องหลังของใครที่น่าสนใจนะพบกันค่ะเชิญค่ะ
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมันของโลก ตามความคิดสักนิดเราให้ใจ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด โอ้โห อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด